อ่ะมันก็มา ก็คือ ก็ห้องกราบสวัสดีคุณแป๊บนึงนะ ห้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเก้า Channel นะครับหลังจากที่ผมไม่ได้กลับหลายวันมากเลยเพราะผมนั้นโดน TikTok recycle ไปแล้วครับใครยังไม่ดู recycle ก็คือแบนไปแล้วนะครับ ก็เลยกลับใน TikTok ไม่ไหวนะครับก็เลยห้องมาทางช่อง YouTube เพื่อได้รายได้นะผมจะไปง้อไอ้ TikTok เอง ปะไปดูกัน นี่อุ้ยอันมันชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ เอาเห็นนะใช่คนนี้ไหม โอ้โอ้ ไอรอบ มันอ่านว่าอะไรวะ โอ้ถาวันโกอ้าวเรียบร้อยหมวกหลุด โอ้โห What the โอ้โห มันชื่อว่าอะไรวะเขาเรียก อ๋อมันชื่อไอตัวนี้ชื่อว่ามานะไอตัวนี้ชื่อว่าอะไรเทาเหรอเขาเรียกว่าเทาไปเลย เทากับ ไวโรอ๋อมันชื่อว่าไวโร ลานะกับไวโรอ๋อมันชื่อไวโรโอเคเล่นบอลกันอ่ะเรียบร้อย จานเข้ามา อ๋อมันจะมีฉากบางส่วนที่ผมมองข้ามไปนะครับเพราะมันเสียเวลา อุ๊ย ไม่เชื่อ อูบอล เขากลัวแล้ว ต้องใส่ไอ้นี่ เอ้ยบอล แต่ครั้งก่อนมันแบบไม่มีตาเอ้ยกลับได้ไงอ่ะ กลับได้ไงสวัสดี บอน่ากับ ไวรัลเอาไวรัลเป็นคนตาบอดแล้วเหรอ อ๋อ ไวรัลเป็นคนเปลี่ยนดวงตาให้ปะ โอ้โห น่าสงสารสุดๆทำให้ผมแบบแล้วตอนนี้ก็ตี 3แล้วเฮ้ยอันนี้ชื่อว่าอะไรนะ ผมขอเรียกว่าสปีคีแล้วกันนะผมโคตรสปีคีเลยเสียงแบบ เสียงอะไรก็ไม่รู้อะ เอ๊ะ สกาย ดูมันเถอะ นายโอเคไหมโอเคก็ ไอ้นี่ละโอเคก็ ไอ้นี่ละ ถังขยะ โอ้โห อุ้ย
Much, much, much later.
แวนด้ากับไซมอนกับเรดดี้ใช่ไหม ไปทางนี้เหมือนกันปะ ขอโทษที ข้ามเถอะเอ้ยเกร ผมขอเรียกว่าเทาแล้วเลยมันไม่เหมาะกับ เรียกเกย์เถอะ เราจะเรียกเกย์บางครั้งแล้วกัน เดี๋ยวนะ What the โอ๊ยเอ้า คนเร็วอ่ะไปด้วย นั่นแหละไซมอน ไปนะ ไปด้วยเวนดี้ก็ไป ไปก็ได้วะ เดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ไปแล้วกันนะคะเพราะว่าอะไรใครๆคนก็ มันมีคลิปที่ไม่เหมาะสมนะครับทุกคนนะเดี๋ยวไอ้ตรงคลิปที่มันไม่เหมาะสมครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปแล้วกันนะ ไอ้คลิปไม่เหมาะสมกับเด็กนะ โอ้ไม่แมลงสาบผมกลัวแมลงสาบก็เลยขอข้ามแล้วกันอันนี้คืออะไรเอาใหม่ อ๋ออันนี้คือแบบเกกับ อันนี้ใช่ไหมโอ้ ผมขอข้ามตรงนี้ไปแล้วกันนะ ข้ามมาแล้วกัน อ๋อข้ามไป ยังไม่ได้ดูเลยโอ้ยยังไม่ได้ดูเลย แป๊บนึงนะ มาแล้ว อันนี้คืออะไรอ๋อเอาแมลงสาบเข้าเดี๋ยวนะ เขิน ดูมันได้ดิโคตรกลัว เราจะข้ามตรงนี้ไปแล้วกันนะโอ้โดนน้ำอิบหายเลย อิบหายของจริงอิบหายแล้ว อิบหาย โคตรน้ำเลย โคตรน่าสงสาร เดี๋ยวเราก็จะมี part 2ด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าคลิปบางแบบ เดี๋ยวบางทีมันจะโหลดไม่ได้นะ โอ้ยช่องโปรดด้วย ตอนนี้จะตี 4แล้ว ใจเย็นหยุด อุ้ยน่ากลัวจริง เพื่อผมเห็นใช่ไหมผมวิ่งหนีแล้ว ผมไม่อยู่แล้วกลับบ้านตัวเองดีกว่าคุณบอกแม่บอกพ่อบอกพี่ แต่ถ้าบางคนที่เจอนะครับบางคนอาจจะวิ่งไปหาแล้วก็บอกว่าลองซื้อของกินให้หน่อยทีก็ฆ่า เฮ้ยโดนพ่นน้ำไปดิมองเชือกกระลัด มันได้จะไม่สวยอีกต่อไป เย่ เดี๋ยวเราน่าจะมี part 2นะคะเพราะว่าแบบ บางทีมันอุ้ยแบ็คเราขอข้ามไปแล้วกันนะ มันคืออะไรอ้าวอ๋อได้เป็นพิงกี้ไปแล้วเออ หัวใจตัวเองอยู่ตรงนู้น อายแล้วหัวใจของตัวเองดูอยู่ตรงนู้นได้ไงวะหัวใจตัวเองต้องอยู่ตรงนี้สิไม่ใช่หรอ หัวใจยิ่งหลุดไปอีกโอ้ อายแล้วทำไมออเดนกับพิงกี้มันสลับกันวะ แล้วเกรกับวันด้าเออก็นั่นดิ อะไรอ่ะอุ้ยมันจะฆ่าเก๋เหรอ โอเค โอ้โห เดี๋ยวเราดู part นี้ให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไป part ต่อไปนะ โอ้สลับกับวันด้า อุ้ยเริ่มกลัวเก๋เริ่มกลัวแล้ว เก๋เริ่มกลัวทำไมอะ เก๋ ไม่ไหว อย่าฆ่าแล้วอย่านะกูจะฆ่าร่างตัวเองก่อนไม่ได้ โอ้ยทุกคนขอโทษครับจะตัดไปครับ ขอโทษเดี๋ยว YouTube รีไซเคิลผม นายบุคคลผิดของนายเลย เดี๋ยวนะเจวินจะแอบทำอะไรวะนะ อ๋อ อิบ หายแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมแบ็คเป็นเจวินอะ แล้วทำไมเจวินเป็นแบ็ค อิบหายแล้วเดี๋ยวนะ โอ้โห ยาทำ โอเค โอเคทุกคน มาเมา มาขอโทษนะ โอ้โหทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราค่อยมา part ตอนหน้าแล้วกัน มาแล้วมา แล้ว โอ้โหตำรวจมาอย่างเร็วเลย ต่อสู้กันนะเนี่ย ต่อสู้กันนะ แม่พ่อโอ้ นั่นแหละแม่พ่อจริง นี่ อ๋อเรียบร้อยไปขโมยเด็กมาแล้ว อย่าทำนะ อย่าทำ หยุด อ๋อมีอะไร นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาลูกเข้ามา ของการของภาคที่ไม่ค่อยดี ลูก ประตูว้าของแท้ นั่นแหละ เดี๋ยวดู ทุ่มขาดเรียบร้อย เดี๋ยวพี่ต่อไปเดี๋ยวเรามาพาร์ทหน้านะแต่ตอนนี้คือ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนตี 4ต่อเอ้ย ที่จริงตอนนี้ก็แค่ตี 4แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายตอนตี 4ต่อแล้วกันนะ คือแต่ตอนนี้คือแบบ ผมถ่ายตอน ตี 4 ตี 4:15นะตี 4:15แล้วกันนะเรามาถ่ายต่อก็ตี 4:15แล้วกัน แล้ว ฝากเลี้ยงลูกฉันด้วย โอเคเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองเธออยากให้เลี้ยงขนาดนั้นคือทำไมมึงไม่ต้องจับหรอก ทุกคนผมขอโทษ น่ารักแบบนี้ โอเค เราขอหยุดไว้เพียงเพลงเท่านี้ก่อนนะ นะขอห้องขอบคุณนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไป part 2กันนะครับ